Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact เช่นเดิมครับผม มา quest ลุง Liben วันที่ 6 เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ มาดูน้องน้องเอนโดราเห็นไหม ไอซีเกอร์นี่คือซิลิสเคอร์คูมานี่คือปล่อยจมไปเลยนะ เรามาอยู่กับเอนโดราดุกดิกเงียบๆกันดีกว่าครับผมปะเรามาลุยกันเลย ไปครับ คุณลุง Liben เรามาแล้ว วันนี้วันที่ 6 นะ วันที่ 6ปุ๊บ วันที่ 6 วันนี้เป็นกล่องลมนั่นเองครับกล่องลมก็คือมีเงินกับตีบวก อันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่ามี Primogem ด้วยมีเงินด้วย แล้วก็มีที่ตีบวกอาวุธด้วยทีเดียวครบเครื่องเลยทีเดียวครับผมใช้เนื้อ 5 อัน แล้วก็เบอร์รี่ 5 อัน แล้วก็มิ้นท์5 อันครับผมไปกดรับของรางวัลกัน เอาละเนื้อ 5 อันก็อยู่ที่ตรงนี้เยอะๆ นี่บริเวณสปริงเวล ตรงนี้จะมีหมูเยอะครับ มาตีตรงนี้ได้เลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับ แล้วก็เรื่องโควิดระวังกันหน่อยช่วงนี้ มันเหมือนจะดูเบาลงจาก 1,700 เหลือ 1,400 มันดูเบาลงนะ แต่ว่ายังไงก็กักตัวอยู่ที่บ้านดีกว่า work from home ไปก่อนนะครับ work from home ไปก่อนดูอะไรต่างๆ อยู่บ้านอย่าไปแพร่เชื้อนะ ยังไงผมก็มีโอกาสที่จะ work from home อยู่ดีนะโอเค โอเค ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับผม